ตอนนี้รายชื่อมาเลยเด้อพี่น้องด้วยครับรายชื่อมาแล้ว เรียนเชิญพี่น้อง มาเซ็นยืนยันแปลงครับ
ขบวนรถเที่ยวต่อไปครับเป็นขบวนรถ ด่วนดีเซลรางครับออกจากอุบล ตีห้าสี่สิบครับ จะถึงปลายทางกรุงเทพ เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาทีครับ ครับกำลังเข้าเขตมาแล้วครับ กำลังจะผ่านเครื่องกั้นครับ มาพร้อมกับแสงตะวันนะครับสวยงามมาก จุดนี้เป็น เครื่องกั้นอัตโนมัติที่บ้านจันทร์นะครับ อีกขบวนครับเป็นขบวนรถเร็วนะครับขบวนหนึ่งสามเก้าจากกรุงเทพไปทางอุบลครับ จะผ่านเครื่องกั้นที่บ้านจันทร์ครับเครื่องกั้นอัตโนมัติ ออกจากกรุงเทพเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีครับ จะถึงปลายทางอุบลก็หกโมงสิบห้า ของวันรุ่งขึ้นนะครับของวันนี้มาเอามาเมื่อวานครับ สิบแปดห้าสิบห้า ครับกำลังจะผ่านเครื่องกั้นแล้วครับ สวยงามครับ ครับผ่านมาแล้วครับผ่านมาแล้ว หายไปกับแสงตะวันครับ สาดแสงลงมานะครับตอนเช้า